สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับวันนี้เป็นต้นไม้มงคลอีกแล้วนะคะ ก็กวักมรกต ของเราแนะนำมือใหม่ มาอัปเดตให้ได้รับชม นะคะ ว่าการขยายพันธุ์ไม่ได้ยากเลยสำหรับกวักมรกตไม่ว่าจะเป็นส่วนใบ ส่วนกิ่งก้าน ขยายพันธุ์ได้สำหรับวันนี้เป็นส่วน กิ่ง นะคะ ตัดพอประมาณน่าจะประมาณ1คืบแล้วปลูกเอาไว้ตรง วัสดุปลูกที่มี ขุยมะพร้าว ปนกับดินร่วนปนทรายกองกองเอาไว้นะคะ อยู่ในโรงเรือนแล้วเรานำ เจ้ากวักมรกตไปปลูกไปปักเอาไว้นะคะ เพื่อ รอเวลาให้เขาแตกหน่อ แตกตุ่มลูกแก้วขึ้นมานะคะ เป็นการขยายพันธุ์เอาไว้ไม่ต้องรอกระถางนะคะ ตัวนี้ใครไม่มีกระถางก็ปลูกลงไปเลย มีกองดินก็ปลูกปักเอาไว้ เขาสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็การปลูกต้นไม้เขาต้องรอเวลานะคะ ถ้าเราไม่เริ่มปลูก ก็จะไม่มีต้นไม้มาให้เราได้ชื่นชมได้ขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นใครที่มี ต้นกวักมรกตเยอะๆ ตัดเลยค่ะ ตัดท่อนแล้วจะปลูกในกระถางหรือจะลงดินแบบนี้ได้เลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆนะคะ ดูตุ่มลูกแก้ว สวยสมบูรณ์ด้วยไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้ก็ปลูกลงไปเลยเนี่ย มีหน่อด้วย มีตุ่มลูกแก้ว มีหน่อนะคะ วันนี้จะใช้พื้นที่ตรงนี้จำเป็นจะต้อง ดึงน้องขึ้นมาเปลี่ยนวัสดุปลูกนำไปลงกระถางนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีต้นกวักมรกตต้นไม้มงคลเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลข ให้ตัดท่อนแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอกระถาง ไม่มีกระถางก็มีกองดินอยู่ตรงไหน ตรงบริเวณบ้านปลูกเอาไว้นะคะ วันนี้ก็จะต้องรื้อออกมาให้หมด ก็มีความสวยงามทุกกิ่งทุกก้าน นะคะ ทั้งรากทั้งตุ่มลูกแก้วนะคะ หน่อก็มีตัวนี้ นะคะ ก็สำหรับใบของเขา ก็ปลูกเอาไว้ในกระถาง4นิ้ว โตจนกระถางผิดรูปทรงนะคะ ก็วางเอาไว้ตรงที่เดียวกัน เขามีความเย็นมีความชื้น ก็แตกหน่อขึ้นมาได้ง่าย ใช้หลักการเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกวักด่างกวักดำตัวนั้น เขาเป็นต้นไม้ที่ กวักด่างก็จะมีคลอโรฟิลที่น้อยก็จะทนุถนอมนิดนึง จะช้ากว่าตัวเขียวนิดนึงนะคะ ก็ให้สังเกต ต้นไม้ด้วย สวยงามมากๆ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็ลองทำกันดูนะคะ ใครที่มีต้นกวักมรกตต้นไม้มงคลกอใหญ่ๆขยายพันธุ์ก็ ตัดและปูนแดงป้ายนะคะ ทำแบบนี้ได้เลย ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆสำหรับมือใหม่แนะนำทั้งชื่อต้นไม้การขยายพันธุ์การดูแลนะคะการให้ปุ๋ยต่างๆก็ ติดตามนานาพันธุ์ไม้บายนิตยาเอาไว้นะคะมีหลากหลายนานาชนิดที่จะมาให้มือใหม่ได้เรียนรู้นะคะสร้างสุขกับต้นไม้สร้างรายได้เสริมในอนาคตได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปก็อาจจะเป็นการปลูกเจ้ากวักมรกตนี้ด้วยวัสดุปลูกที่มีความเหมาะสมนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ